อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์ของเช้าวันอาทิตย์แต่ว่ามาพากมาตัดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งมื้อใดก็บ่รู้ <laughs> เช้ามามื้อนี้ฉันก็สิหาตื่นแต่ตีห้ามาหาล้างถ้วยล้างซ้ำซักผ้าซักแพรไว้วายสามมื้อว่าแม่นผ้ากองซ้ำภูเขา <laughs> หลังจากนั้นก็หาอาบน้ำอาบในนึ่งข้าวแล้วก็อุ่นแนวอย่างแนวกินที่เหลือมาแต่เมื่อคืนที่ไปหายายทองเดือนน่ะล่ะก็สิเหลือต้มไก่แล้วก็ทอดตั๊กแตนที่ เอฟ ซี ส่งมาให้คือเก่าเสร็จแล้วเฮาก็สิเตรียมตัวออกเดินทางได้มื้อนี้เฮาก็สิออกหาลองหาเที่ยวอีกคือเก่าหม่องแรกที่เฮาสิมาก็คือ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองค่ะก็สิบ่ได้ตั้งอยู่ไสดอกก็สิตั้งอยู่ระยองนี่แหละว่าติ <laughs> มาฮอดถามว่าคนน้อยเต็มใจอยากมาบ่ฮึจุดมุ่งหมายติหายใจออกหายใจเข้าตั้งแต่ตื่นขึ้นทะเลทะเลทะเล <laughs> แต่ว่ามาระยองทั้งเทียแม่ก็อยากพาเบิ่งหลายๆหม่องก็อยากมาหลากหลายจังซี่นะหน้าตาผู้สาวน้อยก็เลยสิคือปนบูดสูงมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะมาฮอดคนก็หลายหลายคาราวานรถตู้นี่ว้ายเลี้ยวไปว่าเป็นสิบ สิบคันแล้วรถบัสอีกบัดนี้สูสองสามคันแต่เฮ็ดจังได๋ได้มันได้มาแล้วเนาะคนหลายก็ต้องมาแต่ลูกสาวฉันว่าในหูบ่ไม่ต้องเข้าก็ได้แม่คนเยอะไปทะเลเลยว่าซั่น <laughs> ซื้อบัตรเข้ามามื้อนี้ผู้ใหญ่ก็คนละสามสิบบาทเด็กน้อยสิบบาทมาสี่คนกับมูลค่าร้อยหนึ่งพอดีเข้ามาฮอดถามว่าคนน้อยตื่นตาตื่นใจบ่เวลาแม่สิเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นั่งก็ว่าในหูบ่แม่หนูเห็นแล้วนะ <laughs> เพราะว่าหยังอารมณ์บ่ดีฟังใส่ตะทะเลเนาะสูแต่ว่าบางที่ก็มีหลุดเด้อุ้ยแม่ปลาอันนี้สวยปลาอันนั้นก็น่ารักอยู่ว่าซั่นว่าบางที่เพิ่นก็มีเพลิดเพลินไปนำอยู่และนี่พากันมาเบิ่งปลาจักปลาอิหยังบ่หญิงฉันลืมชื่อล่าสุดก่อนแก้วก่อนข้ามันหันหน้ามาทางฉันมันวางในหูบ่หน้าคือแม่มึงแถมิวพะนะ <laughs> แล้วเบิ่งปากเนี่ยเปียงว่าแม่นตูตอนแม่มึงปลานี่แม่ว่าซั่นปาดแล้วเบิ่งปากฉันใหญ่พี่ศพฉันใหญ่ปานนั้นติยิงแต่ว่าพอตาตาเหลือไปเห็นในกระจกอืมใหญ่อีหลี <laughs> ตอนแรกๆที่คนน้อยย่างเข้ามาอาจสิหน้าบูดแน่มันบ่เพราะว่าฟังน้ำทะเลแต่ว่าสักพักบัดนี้เพิ่นก็พ้อปลาสวยงามเพิ่นก็เริ่มเพลิดเพลินได้บาดนี่เพิ่นเห็นปลานั่นปลานี่เพิ่นก็ยืนเว้านำปลาเด้เจ้าปลานี่เธอเห็นฉันไหมเพิ่นก็ซี้ซี้ใส่ปลาโอ้ยจินตนาการสูงได้ไผวะแล้วอีหลาน้อยก็เริ่มกลับมาเว้านัวหัวม่วนเริ่มร่าเริงได้อีกรอบยิงพวกเธอก็อย่าว่าตาหลานตื่นตาตื่นใจแม่ย่าก็ตื่นตาตื่นใจและนี่มาพ้อหม่องใดหูบ่มองพวกอุปกรณ์ที่ว่าหาปลาจังซี่นะแม่ย่าฉันนี่ว้ายตื่นตาตื่นใจบ่คักทริปนี้ก็บ่ได้แค่พาหลานเที่ยวดอกก็พาแม่ย่าเที่ยวนำค่ะและนี่เขาห้ามเข้าอีนี่บ่ได้เข้ามือจับทรายเอาก็ได้ค่ะ <laughs> สงสัยสิคิดฮอดทะเลคักว่ะคนน้อยก็เริ่มม่วนได้บัดนี้ย่างเข้ามองหันออกมองนี้แล่นตามมันนั่นแล้วก็แล่นตามมันนี่คนแล่นนำนี่ตีจนวิน <laughs> น้องหมิวเพิ่นก็อ่านหนังสือออกแล้วเนาะเพิ่นก็อ่านชื่อสัตว์แล้วก็ชื่อปลาแต่ละชนิดแล้วเพิ่นก็บอกเด้อันนี้อันตรายบ่อันนี้เป็นจังซั่นจังซี่เพิ่นก็บอกเพิ่นก็แนะนำย่าเพิ่นพุ่นเด้และนี่ย่างเข้ามาเบิ่งปลาเป็นจังว่าจักชนิดอีน้อยๆนี่บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดมองที่มันตื่นเต้นนำอีหยังฮู้บ่หญิงกาบบักหอยนางมากมากนางเห็นนี่นางย่างอ้อมเป็นแปดสิบแปดรอบพุ่นนะ <laughs> ก็ย่างเบิ่งย่างแง่งอยู่หั่นล่ะจ้าสิสะอ่อนอีหยังก็ดอสู่พวกฉันพากันย่างเบิ่งเกือบสิเป็นชั่วโมงแล้วเด้และนี่คนน้อยก็ยัง move on จากบักหอยยังบ่ทันได้ได้อยู่สู่สักพักมองไกลๆทางออกตาเพิ่นมาเหลือบเห็นฉลามว้ายเพิ่นบอกว่าในหูบ่แม่ฉลามหนูอยากกินเนื้อมันว่าซั่นคนเหลียวเบิ่งเบิด <laughs> แต่อยากอายบ่คักมันไปเอามาแต่ไสซั่นเดว่าคิดอยากกินเนื้อฉลามโว้ยและนี่มองนี่ฉันพอมันแล้วก็แม่ย่าก็พากันลุ้นว่าอุ้ยย่างเลยแน่แม่อย่าย่างเข้าไปอีน้อยนี่ก็ย่างสิงิกสิงิกเข้าไปแล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือมาอีหลีค่ะจากนั้นก็สิพากันย่างมาเล่นรับลมอยู่หลังพิพิธภัณฑ์บอกเลยว่าลมเย็นดีบรรยากาศดีบ่คักเลยแต่ว่าบัดยิงออกมาเห็นบรรยากาศทะเลแบบนี้บัดนี้อีน้อยนาก็เริ่มอยู่เขาอีกรอบค่ะเพราะหยังตีอาการอยากไปทะเลมันก็กำเริบขึ้นมาซะงั้น และนี่ผู้ที่บอกกับพวกฉันเมื่อคืนตอนนั่งรถไปหาคุณยายทองเลื่อนว่าแม่ก็บ่ซื้อมาหลายงวดแล้วล่ะเลขนะพะนะสักพักแค่ไหนหันมาแม่นป้ายทะเบียนรถสูอีหยังก่อพะนะอุ้ยยายนี่ <laughs> หลังจากนั้นก็ได้มาทำตามใจเด็กน้อยมาค่ะมาหอดทะเลสักทีคำนี้ก็น้องมิวเป็นคนเว้าเด้ฮ่าถึงทะเลสักทีว่าซั่น <laughs> มื้อนี้เฮาก็สิมาทะเลนำบรรดายายากับบรรดาปู่ย่าที่น้องมิวอาศัยนั่งรถมานำเพิ่นนั่นล่ะหาดที่เฮาสิมามื้อนี้ก็คือหาดแม่ลำพึงค่ะบอกเลยมื้อนี้น้ำใสบ่คักเด็กน้อยก็บ่พากันร้องรำทำเพลงฟ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล่นลงเล่นน้ำเลยส่วนแม่ย่าฉันก็บ่ไปไสดอกบ่ยอมออกจากข้างหลานเลยขนาดเอิ้นกินข้าวแล้วก็บ่กินเนาะสูแล้วห่วงหลานแล้วเบิ่งบัดนี้ก้อนแก้วก้อนคำน้อยแห้งตะแหล่แห้งตะแหล่ไปตืมได้สู <laughs> มื้อวานพูดถึงพ่อกับย่าก็พามาเล่นแล้วเด็กก็เล่นจนเบิดมื้อเบิดค่ำแต่ยังบ่ทันได้จูใจพะนะนางว่าอันนี้ก็สิเป็นบรรดาปู่ๆก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่ย่าฉันนี่ล่ะมื้อนี้อากาศก็ร้อนเฮาก็สิได้น้ำเก๊กฮวยเย็นๆมากินพร้อมเด้อีนี่ก็จะแม่นเฮ็ดโตบ่สมกับเป็นสะใภ้เฮียนเพิ่นละเบิ่งยืนลิ้นน้ำเก๊กฮวยกินเอาโลด <laughs> และนี่น้ำเก๊กฮวยเป็นฟองบ่ทันใจกรอกขวดเลยค่ะจากนั้นชะนีดุดก็ได้ทำการป้องแป้งกับบรรดาปู่ๆไปเลยสิคะ <laughs> ละเบิงสู่เขาเจ้าก็มีแต่ผู้ชายเบิ่งเจ้าของผู้หญิงผู้เดียวเอากับบรรดาแม่เพิ่นยาผู้อื่นเขาเจ้าก็บ่มีผู้ใดกินเหล้ากินเบียร์เนาะตัดภาพมาที่อีเสียขาวๆบัดนี้โอ้ยจะเป็นพาเราพาก่อมาแต่ใส่หลังจากนั้นชะนีดุดก็ได้มาซอยเพิ่นหุงหาแนวอยากแนวกินมื้อนี้เมนูพวกเฮาก็สิบ่แม่นเมนูย่างเด้เพราะว่าพวกเฮาต้มเอามันบ่ทันกินค่ะบ่แม่นหยังดอกบ่ได้เอาเตาย่างมา <laughs> ผู้ใหญ่ก็พากันนั่งกินข้าวกินน้ำอยู่ตาฟังส่วนเด็กน้อยก็พูนค่ะเล่นน้ำยังบ่ทันได้มีท่าทีว่าสิเซาเล่นอีน้อยๆลูกสาวฉันแม่ย่าล่อขึ้นมากินข้าวแป๊บเดียวเพราะว่าแม่ย่าฉันแล้วก็หิวข้าวเนาะเผลอแป๊บเดียวมันก็แล่นลงไปคือเก่าและนี่ค่ะชะนีดุดบ่ว่าสิไปหมองใดอยู่หมองใดอยู่กับไผก็ได้รับหน้าที่เปิดร้านตำบักหุ่งคือเก่าก็ได้พากันรวมวงนางกินข้าวซุ่มกันบรรดาพี่น้องจากนั้นเวลาเกือบสี่โมงแลงก็ได้ขาคนน้อยขึ้นค่ะเตรียมตัวเมียบ้าน <laughs>